สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าร่ำรวยกับเจ้าเงินทองนะครับ สองสาวน้อย ร่ำรวยเงินทอง นี่ ได้เวลากินข้าวแล้ว ร่ำรวยเงินทอง บ่กินเลยบ่ลูกเอ้ย กินไม่หมดแม่นบ่ นี่คือเศษอาหารนะครับ เศษข้าวเศษอาหารที่เรากิน ผสมรำ มีหัวอาหารนิดหน่อย ก็ขยำขยำ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะครับ ร่ำรวยกับเงินทองนี่ มีเศษถั่วเศษผักด้วย ครับ มีใบกระถินก็กินนะครับ ร่ำรวยกับเงินทองก็กินกระถินเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นกระถินนี่ชอบ มาเร็ว มาลงมา ไป กินเลย นี่ เจ้าร่ำรวยกินก่อนเลย ไงเงินทองมันจะตัวเล็กๆ มันไม่ค่อยกิน ลุยแล้วครับ ไอ้เจ้าร่ำรวยนี่ขาลุย สาวน้อยร่ำรวยนะ มันกินเยอะ มันถึงตัวใหญ่กว่า เป็นหมูพันธุ์ผสมนะครับ เหมยซานกับหมูป่า อีก เลี้ยงไว้ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่านี้ ผสมพันธุ์ได้เลย คอกทำแบบสะอาดสะอ้านหน่อยนะครับ